Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
สวัสดีค่ะ วันนี้เอมี่จะไปเก็บสตรอ เบอรี
Far is the echo?
่
ไป
Where do we start?
อยู่ตรงไหนสตรอเบอรี่เธอ พา ไปด่วน
You can discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together,
ไหนมีแดงบ้างยังอะลูก
we'll make a stand.
แดงและ
We've got to fight to
เหรอ โอ้
find a way.
มีอันนี้เป็น ต้นเล็กเนาะ
Dare to fall to find out what to say.
แต่เขาก็ออกลูกกันทุกต้น เล็กก็ไม่เป็นไรลูกเก็บให้หมดเลย
No more hate.
เพราะว่าเดี๋ยวมันสุกแล้ว
Just admit that you're just afraid.
อันนี้ก็น่าจะเด็ดได้มั้ง
Time to let go of all your fears and pride.
อันนั้นเอาไว้พรุ่งนี้ก็ แล้วกัน อันนี้นี่สองลูกนี้อีกสามลูกนั้น
Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place.
เดี๋ยวแม่จะ
If
เราจำเป็นที่ต้องครอบเนาะเพราะว่าแมลง เพราะว่าคุณนกมาเยอะมาก อันนี้ดกมากค่ะ แต่อันนี้ยังไม่แดงนะ ยังอ่อนอยู่ โอ้ยมีแดงอยู่นี่มี่
Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place.
เดี๋ยวเราจะเก็บกันแล้ว
If we can just find a way, then we can live a better day.
คนรดน้ำต้นไม้ค่ะ อันนี้สตรอเบอรี่ของเขา เขาดูแลเองค่ะ เอมี่ก็ดูแลของเขาเอง
Then we can live a better day. Then we Make a little better day.
อารมณ์ดีไหม <laughs>
Rise from the ashes,
ดูท่ารดน้ำนะคะ
from the
ดูท่ารดน้ำ เอ้ยอย่าเอ้ยอย่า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 
the cause.
เซบง
Be equal, should be
เสียดายเอาทุกหยดเลยใช่ไหม
All together, one and all.
เหรอ
Together,
เรียบร้อย
one and all. All together, one and all.
แล้วก็ใส่ฟางแล้วรดน้ำต้นไม้ แล้วก็รดน้ำให้เขา เดี๋ยวก็วันพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บใหม่ไอ้ที่แดงๆยังมีแดงอยู่นะ แต่ว่าเรารอเก็บพรุ่งนี้ให้มันแดงทั่วก่อน ยังมีอยู่
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far is the echo. Where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place.
You hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Then we
สาวน้อยเก็บสตรอเบอรี่ ว้าว
Then we can live a
เว้ยใหญ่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 โอ
เราไม่มีโควิด
้ แล้วไม่มีโควิด จริงเหรอ
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
อร่อยไหมอ่ะ
Let's come together, lift your
อร่อย
กินสตรอเบอรี่เพิ่งเก็บมาล้างรับประทานเลย ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แซ่บแซ่บปีนี้ได้กินเต็มที่กินทุกวันเลยเก็บทุกวันเลยนะพี่มี่
อือฮึ
ใครมีหน้าที่เก็บสตรอเบอรี่
เรา
เอมี่ก็มีหน้าที่เก็บสตรอเบอรี่ แล้วก็กินสตรอเบอรี่ วันนี้ได้เยอะเลย เก็บทุกวันเลยค่ะ อันเนี้ยเอาไปล้าง <laughs> ทีละลูก ติ๊งตองเว้ย
Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้เอมี่นะคะ ขอบคุณค่ะ